ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ จับหนุ่มๆนะครับครอบทั้งหมด3ตัวนะครับ สามตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นพ่อแม่เดียวกันเลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะ ตัวนี้นะครับ เขียวๆดูๆนะครับ ตัวนี้นะครับต่อไปนะครับ โครงสร้างรอยชนก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก2 โล 6ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบไม่น่าถึงนะครับ เพราะว่ายังหนุ่มน้อยนะครับ รุ่นนี้รุ่น7 เดือนเองนะครับ ยังไม่ขันเลยนะ ยังขันไม่ชัดเลยครับ นี่ครับ จับดู คร่าวๆนะครับทั้ง3ตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ แต่ยังไม่ได้จับถ่ายรูปนิ่งนะครับ มาดูตัวที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยทางเหนือนะครับรอยทางเหนือนะครับ ถ้าเต็มโครงเต็มร่างก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ24 25นะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ สวยมากครับ หงอนแบบ หงอนเหนือนหน้าตาสวยนะครับ นี่นะครับ ดูเขียวๆนะครับ ตาม สร้อยจะเป็นดูๆนะครับแต่ตามตัวจะออกเขียวๆนะครับ อันนี้ใหม่ๆจริงๆนะครับใหม่ๆขึ้นฝูงนะครับ นี่ตัวนี้หางยังปุ้นๆอยู่นะครับรุ่นนี้ประมาณ6 เดือน7 เดือนนะครับ ไก่กระแอกระแอนะครับ รุ่นนี้นะครับผมยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นลูกพ่อเขียวนะครับ ลูกพ่อเขียวนะครับเป็นพนัสร้อยนะ แต่แม่เป็นปากก๋อยนะครับ ชุดนี้แม่จะมีเชื้อสามเอี่ยวนะครับ แม่เป็นมีเชื้อสามเอี่ยวนะครับ ตัวที่3ครับตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะโตกว่าชาวบ้านนะครับตัวนี้ก็ประมาณ ต่อไปนะครับ28นะครับ28 29แน่นอนนะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับ นี่ครับปึกตัวนี้ปึกแผ่นดีนะครับ เป็นไก่ปึกแผ่นดีนะครับ ปึกแผ่นดีนะครับแข้งขาหน้าตาสวยนะครับ หงอนสตรอเบอรี่หมดเลยครับตัวนี้หงอนแบบ หงอนเหมือนติดไปทางปากก๋อยครับ หงอนเนียนๆนะครับ หงอนเนียนๆแล้วก็ติดนะครับกอดกระหม่อมนะครับ ไม่มีรอยหยักนะครับ จะติดหงอนไปทางปากก๋อยนะครับติดไปทางแม่นะครับ3ตัวพี่น้องนะครับ สวยนะครับสวยไม่มีตำหนินะครับแต่ ยังไม่ถ่ายรูปนิ่งเลยครับยังไม่มีเวลานะครับ ตรงนี้ผมก็ทำใหม่นะครับเนี่ยนะครับ กั้น ใหม่เดี๋ยวจะเอา ให้พ่อจรวดนอนฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าพ่อจรวด ชอบไปนอนฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นยุงเยอะครับเดี๋ยวจะนอน ให้นอนฝั่งนี้นะครับแล้วก็ จะตีตะข่ายเขียวให้หมดเลยครับแล้วก็ เวลาตัวมงตัวเมียเข้ามาไข่อะไร จะได้ไม่มียุงกัดนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆครับวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะจับ ไอ้สองตัว นี้ขึ้นมาก่อนนะครับแต่มันชุดเดียวกันคอกเดียวกันผมก็เลยนะครับ จับพร้อมกันเลยครับ3ตัวนะครับ เป็นพ่อเดียวกันเลยนะครับก็คือพ่อเขียวนะครับ พ่อเขียวนะครับแม่เป็นสายปลาก๋อยนะครับแม่ไม่เชื่อสามเอี่ยวนะครับ พ่อตัวเขียวตัวอยู่บ้านป้าครับตัวที่ยืนคอโค้งๆเหมือนงูจงอางครับ พ่อเขา เป็นพนัสร้อยนะครับเป็นพนัสร้อย เป็นพนัสร้อยสีเขียวเลยนะครับ ไอชุดนี้มันมี เขียวๆนะครับแล้วมันก็ น่าจะ ป่วยนะครับตัวเขียวๆแล้วก็เสียไปนะครับ ก็จะรอดมาชุดดูๆนะครับ แต่พวกนี้ยังไงให้ลูกมาก็เป็นสีเขียวครับเพราะเหล่ากอเขาเขียวนะครับ เนี่ยนะครับ เพิ่งจับครอบมาคืนนะครับเพิ่งจับครอบมาคืนยังไม่ทำอะไรเลยครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้จับนะครับ ยังไม่ได้เล่นนะครับให้เขาเชื่องแต่พวกนี้นะครับ เขาเป็นเหล่าที่เชื่องง่ายนะ จับเช็ดน้ำนะครับลูบหน้าลูบตานะครับวันสองวันเนี่ยครับ เชื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเปรียวๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เพิ่งจับขึ้นฝูงจริงๆนะครับ ผมเองก็ จะจับรุ่นนี้นะครับ ตัวไหนซ่าๆจะจับมาก่อนนะครับ